ฟังเด้อพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ส่งข้อความมาจากเพิ่นส่งข้อความไปเลย
สบายดีบ่าวโอลี่ บ่าวโอลี่พอเห็นคลิปเรื่องอันนั้นลูกไป อันนี้นายว่าว่ามาที่ไทยลูกสี่คนนะนะ อันนี้ พอหาพอซอกเห็นเฟซบุ๊กลูกเมื่อกี้นี่พอเห็นอยู่พ่อก็ได้ถ่ายเอามา พออยากแนะนำจังซี่เด้อบ่าวโอลี่เด้อ อันเรื่องนี้มันเรื่อง เรื่องเรื่องกฎหมายบ้านเมืองมันเรื่องคน คันบ่ไปค่ะ เรื่องคนคนเถื่อนมันจะแจ้งจะไปคนบ่ถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละ พ่ออยากแนะนำให้ลูกขณะเอาไปมอบใส่ให้ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านผูกพันทางเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองส่งไปทางไทย ตามตามกฎหมายถูกต้องถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าเรื่องนี้เป็นมันบ่เป็นเรื่องใน ภายในประเทศเราไปพัวพันจะน้อยลูกจะมีโทษได้ จะได้เขาจะจับอ่ะ เขาจะหาเรื่องว่าลูกเป็น อาณา ค้ามนุษย์เอาเด็กน้อยตั้งสี่คนคนทึกคุกเวลาได้ลูก เออให้ลูกเฮ็ดตามแนะนำพ่อแม่เอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าเรื่องช่วยนี่ พยายามอ่ะให้ในบ้านกับเจ้าหน้าที่เฮ็ดมอยประเทศ เน้ออันตรายได้เน้อคันถ้าว่าลูกไปช่วยโลโลเลเลนี่นะ มันบางด้านเขาช่วยได้ก็ช่วยช่วยบ่ได้ก็บ่ช่วยบ่ไปช่วยไปแล้วไฟมันไหม้เงินเฮาบ่ได้
ตู้คำปันสุข คนสู้ชีวิต ผ่านมรสุมท้องทับลงในใจ เจอเรื่องร้ายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง แต่หัวใจยังไม่แพ้ไม่เคยสิ้นแสง ยังคงแกร่ง
กับสวัสดีและสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เดินหน้าสู้ต่อไป
เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวนะครับนะ หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ๋ยเนาะ สำหรับผู้ที่ติดตาม อ่าทีมงานปันสุขหรือว่าติดตามตู้คำเนาะและติดตามเคสนี้พี่น้องเคสสาวรจนาเนาะ ซึ่งเป็นคนไทยแต่ว่า ลักลอบเข้าประเทศลาวตั้งแต่ หลายปีขึ้นหลังเนาะมาอยู่กับผัว ผัวเพิ่นก็อยู่ทั้ง ชนบทหรือว่าทั้งลาวเทิงเนาะแล้วก็เป็นที่กันดารแล้วก็ลำบากแฮงพี่น้อง อ่าสำหรับ สาวรจนาเนาะ และมื้อนี้พี่น้องเอ่ย ตู้คำก็ได้เห็นคลิปเนาะหรือว่าติดตามทีมงานนั่นแหละ และมื้อนี้ตู้คำก็ออกมา คุย หรือว่านั่งลมพิจารณาปรึกษา เอฟ ซี ทุกคนเนาะ อ่าก็มีหลาย คอมเมนต์แล้วก็มี หางเสียงออกมาว่า ทีมงาน บ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ ช่วยบ่ ได้เนาะบางบางทีมงานก็ ต้องให้อั่นบ่าวเตียง จัดการเพิ่นว่าเนาะ และมื้อนี้พี่น้อง ซึ่ง มุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็ ทางทีมงานหรือว่าทางเขาบ่าวโอลิหรือตูซิดหรือบ่าวเวียงเนาะที่ว่าซอยทาง สาวรจนาเพิ่นนี่ รู้สึกว่า โดนสาวรจนาหลอก และก็เพิ่นถูก คอมเมนต์หรือว่าถูกเว้าใส่ว่าบ่ได้เรื่องเนาะทางทีมงานว่าเว้าใส่ว่าบ่ได้เรื่อง และมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตู้คำอยากบอกว่า สำหรับตู้คำนี่ เอฟ ซี หรือว่าที่ คิดจั่งใด กับความคิดเห็นหรือความ อ่าที่ตู้คำบอกออกมาเนาะ ตู้คำว่าทั้งทีมงานนี่ก็เฮ็ดเต็มที่ได้พี่น้องเนาะ เต็มที่ถึงขั้นว่า ไปหาเจ้าหน้าที่นะ ถึง ขั้นว่า อ่า เข้าไปหาสถานทูตไทยได้ได้พี่น้องเนาะ และบัดที่นี่คลิปล่าสุดสุดท้ายนี้ ที่ทีมงานเอาลง ว่าสาวรจนาว่า กับคำเว้ากับคำพูดนะ สิ่งที่สาวรจนาหวังไว้และเคยเว้าไว้กับทีมงานว่า เด็ดขาด ตายก็ยอมสิบ่กลับไปหาผัว ย้านผัวตบผัวตีผัวทำให้ กินเหล้ากินยาเมาสุราอีกตามเคยเนาะพี่น้อง ก่อนที่เพิ่นสิ มากับคำว่า สิกลับไปอยู่กับผัวคือเก่า เนาะสิกลับไปอยู่กับผัวคือเก่าและ ให้ผู้บ้านหรือว่านายบ้านนี่ออก ใบ อ่าเซ็นสั่งสอน ยอมรับผิดเนาะให้ทางผัวเพิ่นยอมรับผิด สาวรจนาถึงกลับไปรอบนี้ นะครับ และที่นี่ เรากะ กลับไปนี่ หลายคนก็ว่าเราตั๋วว่าเราหลอกเนาะพี่น้อง ซึ่งในส่วนตัวของตู้คำก็ มองไปอีกส่วนหนึ่งเนาะมองไปอีกมุมหนึ่งก็ บ่แม่นว่าเทื่อนี้เทื่อเดียวที่ว่าเราตีหรือว่าเราให้กันกับผัวนะครับนะ แต่ว่า
เบิดแล้วเข้าเลย
นะโอเคพี่น้องเนาะเมื่อกี้อ้ายเพิ่นมาเอาข้าวเขาก็ได้หยุดหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย คุยต่อเนาะฮอดใส่แล้วเมื่อกี้พี่น้อง <laughs> ลืมเลยได้เนาะก็ ในอ่า ส่วนตัวตู้คำนี่ก็ มองว่าเรา ผิดกันกับลูกกับผัวเรานี่เนาะ อ่า ทีมงานก็คิดไปว่า เอ้าที่นี่เขาก็กินอาหารมาแล้วว่าซั่นเนาะเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าหยอกกันในในกลุ่มนะพี่น้อง มันก็บ่ดอกเนาะพี่น้อง คือในมุมของตัวคำเนาะหรือว่าอีกมุมหนึ่งก็ครอบครัวเขาครอบครัวเพิ่นเนาะหรือว่าครอบครัวไปก็แล้วแต่ถ้าว่าให้ผิดเลวกันนี่คนอื่นก็บ่ควรไปยุ่งดอกเนาะแต่ว่าอันนี้สาวรจนาบัดออกมาขอหาให้บ่าวเวียงซอยเนาะแล้วก็มาหาแต่พอที่นี่เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นแบบนี้แล้วพี่น้องเนาะสาวรจนาบัดกลับคำว่าออกกลับไปหาผัวอยู่กับผัวคือเก่าและที่นี่ทางทีมงานหรือว่าทาง เอฟ ซี หรือว่าทางกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่บ่มักเนาะที่บ่มักที่บ่มักว่าตรงๆเลยว่าบ่มักอะไรพี่น้องที่บ่มักทีมงานปันสุขหรือว่ากลุ่มนี้เนาะเพิ่นถึงได้ว่าออกมาว่าบ่ได้เรื่องจังซี่เนาะก็เลยกลายเป็นว่าทางนี้นี่ถูกตัวคือกันหรือว่าจังไดเนาะพี่น้องสำหรับตู้คำนี่ได้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องว่าจังไดคิดว่าสาวรจนาตัวบ่หลอกอีหลีบ่หรือว่าจังไดพี่น้องเราเรามีเหตุผลหยังหั้นนะก็พิจารณาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะและที่นี่อ่าคลิปที่ตู้คำสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งไปชมนี่เป็นคลิปของบ่าวโอลิที่ลาออกมานั่งเว้าเนาะนั่งคุยหรือว่านั่งผิดหวังนั่งมานั่งคุยผิดหวังเสียใจให้แหละเนาะถูกหลอกหรือเปล่าหรือว่าเป็นใดๆเนาะ <laughs> เอากะโอเคพี่น้องจังใดกะไปเบิ่งไปชมนำกันเรื่องนี้คิดว่าถูกหลอกบ่หรือบ่ถูกหลอกหรือว่าทั้งกลุ่มปันสุขผิดบ่หรือว่าจังใดเนาะกะพิจารณาเบิ่งนำกันนะครับนะไปเบิ่งไปชมคลิปนำกันเลยพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าว่าตู้คำเว้าบ่ถูกบ่ต้องผิดอันใดก็กลับขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะอ่าไปไปเบิ่งไปชมกัน
กันพี่น้องเนาะงานการเวียกเพิ่นก็หลายคือกันบ่ง่ายบ่แม่นมีแต่ชาวรจนาเดือดร้อนเพราะว่าผู้อื่นก็เดือดร้อนคือกันก็เลยติดต่อไปเพิ่นก็หลายเวียกแหละคือว่านะฮะแต่ว่าเขาบ่ได้ติดต่อดอกครับผมบ่ได้มีความสามารถปานนั้นพี่น้องเนาะพอสิได้ติดต่อนะ เอฟ ซี มีความสามารถแบบใดล่ะพี่น้องเนาะอืมเบาลีก็สินำเมื่อซอยอะไรพี่น้องเนาะนำเมื่อซอยมาทางทางบ่ทิ่มบ่ป้าซอยจนเขาเข้าใจกันแล้วล่ะให้เขาหาทางมาไทยมาเองพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ผัวเพิ่นน่ะมีบัตรได้พี่น้องแต่ว่าทางที่ดีเนาะอันนี้ก็คือความคิดของเบานี่เองว่าถ้าเรานี่ว่าผัวนี่กับลูกน้อยผู้หนึงนี่ไปไปไทยเนาะผู้หนึงละข้ามเนี่ยทางนึงว่าผู้หนึงละข้ามทางนึง ไปกับลูกน้อยผู้นึงนะลูกใหญ่ละป้าไว้ พออันทุกอย่างมันลงตัวแล้วล่ะให้ผัวนะข้ามมาเอาลูก ข้ามมาเอาลูกอยู่พี่ไปเฮ็ดหนังสือให้ลูกไป มันก็สิง่ายได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเฮ็ดตามขั้นตอนระเบียบของกฎหมายสาวรจนาเราบ่ย่านอยู่แล้วพี่น้องไปฮอดไทยแล้วเราบ่มีบัตรมีหยังก็บ่ย่านอยู่แล้วในเมื่อเราเป็นคนไทยแท้เรามีทะเบียน อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ยังบ่เชื่ออยู่ได้พี่น้องเพิ่นผู้มาติดตามใหม่ว่าสาวรจนานี่เป็นเขมรบ่หรือว่าเป็นหยังพี่น้องเนาะ เออแต่แต่บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าเคยได้ เห็นบัตรประชาชนแล้วแล้วเคยลงให้เบิ่งแล้วแต่ว่ามันติดแดงเนาะมันโดนลบถ้าเอาลงถ่ายบัตรประชาชนมันเป็นข้อมูลทางราชการเนาะพี่น้อง นี่ละ อันนี้ก็คืออยากออกมาเว้าแน่พี่น้องเนาะให้เข้าใจ เอฟ ซี ให้ทิ่มปึ๊บโลดนะ มันเฮ็ดยากได้พี่น้องเอ้ยเห็นเด็กน้อยตาดำๆแล้วนะที่ทิ่มปล่อยไปโลดนะ จิตจิตวิญญาณว่าจังครับมันเป็นจิตวิญญาณของถ้าได้ทำงานเฮ็ดแบบว่าถ้าเขาได้เฮ็ดใช้บุญแล้ว กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ แล้วนี่ใจเฮากับบ่ได้คือเก่าใจเฮาก็ต้องมีความจากซอยอีหลีเฮาถึงเฮ็ดพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดอยากได้ยอดวิวยอดไลค์ซื่อๆบ่จังซั่นจังซี่เอาคนมาแต่งเรื่อง อันนั้นบ่พี่น้องเนาะ ไผสิกล้าปานนั้นพี่น้องเนาะ เอาคนมาแต่งเรื่องนะบ่กล้าดอกพี่น้องบ่กล้าปานนั้น ซั่นซะ บ่รีบ่กล้าปานนั้น คันกล้าปานนั้นมันก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เว้าผากน้ำอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ คลิปก่อนนะเบาลีได้โทรลมกับอันเมียทางนั้นในบ้านเพิ่นแล้วแล้วขึ้นไปเบาลีที่นัดแน่ว่าต้องเอาการจะตั้งมาพ่อบ้านกับผู้เดียวอยู่ก็ได้ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่า บ้านคุ้มครองบ้านเมืองคุ้มครองเมืองแขวงคุ้มครองแขวง เนาะนายกคุ้มครองประเทศแปลว่ามัน มันต้องอยู่ในขั้นตอนของระเบียบกฎหมายเพราะว่าชาวรจนานี่เป็นพลเมืองบ้านน่ะนาน้อยแล้วพี่น้องเนาะถึงว่าเราจะเป็นคนไทยก็ตามแต่ว่าเรามาอยู่ดนแหงเลย ก็ต้องเป็น พลเมืองบ้านนั้นอยู่แล้วพี่น้องเนาะ อยู่ลาวนี่มีหลายได้พี่น้องเอ้ยที่ว่ามาแล้ว อยู่ไทยน่ะ คนไทยน่ะมาน่ะ มาแล้วเราบ่ได้กลับเลยตั้งรกฐานอยู่พี่เลยก็มีเนาะ เนาะเพราะว่าเรา แม่นอยู่เราเป็นคนไทยก็ได้พี่น้อง ถ้าอยากข้าม เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็ว่าข้ามมาโลดฮอดไทยแล้วบ่ย่านหยัง ดอกเพิ่นว่าแม่นได้พี่น้องฮอดไทยแล้วบ่ย่านหยังแต่ว่ายังอยู่ในลาวนี่ดิ มันก็ย่านแน่แล้วยังอยู่ในลาวเนาะพี่น้องสิให้เฮ็ดชุมซี่ชุมห้า มันก็บ่ได้พี่น้องต้องเบิ่ง ตามระเบียบของกฎหมายคือกันพี่น้องเนาะนี่ก็ได้เอาแบบนี้แหละพี่น้องสรุปได้เลยเนาะทีมงานเราทำเต็มที่ว่าซั่นซะทีมงานเราพี่น้องเนาะบางท่านก็ว่าเอาคนมาสร้างคอนเทนต์ก็มีพี่น้องเนาะหลายคนหลายขึ้นได้พี่น้องเอาคนมาสร้างคอนเทนต์เพื่อถ่ายเอายอดวิวบ่พี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเนาะบ่มีไผที่สามารถเฮ็ดได้ดอกเอาคนทั้งลูกทั้งเต้ามานอนห้องพักและถ่ายคลิปถ่ายอ่านยังญาติเจ้าของห้องพักเพิ่นให้หัวอยู่เดี๋ยวคนมาแบบนั้นมันบ่ได้พี่น้องคนเราเกิดมาแล้วนะไปเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ดอกคันเขาผิดกันอะลิเพราะว่าเขาตีกันหลายเทื่อได้พี่น้องเขาตีกันในหลายเทื่อบ่ฆ่ากันแต่ตีกันเนาะคนทุกข์ยากนี่มักตีกันเด้อพี่น้องว่าไว้โลดผัวเมียมักทะเลาะกันความทุกข์ความยากว่าง่ายซะเข้ากาดแรงแกงขัดหม้อเฮ็ดให้คนทุกข์ตีกันเนาะพี่น้องคนทุกข์ตีกันและเข้ากาดแรงแกงขัดหม้อเลยเข้าแรงแกงขัดหม้อเฮ็ดให้คนทุกข์ตีกันเป็นยังจะว่าตีกันพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแต่ละมื้อนะค่าใช้จ่ายมันแพงขึ้นแล้วเลยเฮ็ดให้ความเครียดเนาะพี่น้องเครียดแหล้วขนาดเท่าเจ้าค่อยนี่นะเข้าในเหล้ายังเต็มเหล้าภาษาหาเงินซื้อนมให้ลูกซื้อก็ยังสิให้กันย้อนแล้วพี่น้องเพื่อมันสิได้ของมือนี่มันฟังเด้อพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ส่งข้อความมาจากเพิ่นส่งข้อความไปเลย
สบายดีเบ้าโอลี่เบ้าโอลี่พอเห็นคลิปเรื่องอันนั้นลูกไปอันนี้นายว่าว่ามาที่ไทยลูกสี่คนนะนะอันนี้พอหาพอซอกเห็นเฟซบุ๊กลูกเมื่อกี้พอเห็นอยู่พ่อก็ได้ถ่ายเอามาพ่อยังแนะนำจังซี่เด้อเบ้าโอลี่เด้ออันเรื่องนี้มันเรื่องเรื่องเรื่องกฎหมายบ้านเมืองมันเรื่องคนคันบ่ไปค่ะเรื่องคนคนเถื่อนมันจะแก้จะไปคนบ่ถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละพ่อยังแนะนำให้ลูกขนาดเอาไปมอบใส่ให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านผูกพันทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองส่งไปทางไทยตามตามกฎหมายถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าเรื่องนี้เป็นมันเป็นเรื่องภายในประเทศเราไปพัวพันจะน้อยลูกจะมีโทษได้จะได้เขาจะจับอะเขาจะหาเรื่องว่าลูกเป็นอาณาค้ามนุษย์เอาเด็กน้อยเนี่ยทั้งสี่คนคนถือคุกเวลาเลยลูกเออให้ลูกเฮ็ดตามแนะนำคุณพ่อแม่เอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าเรื่องช่วยนี่พยายามอ่ะให้นายบ้านกับเจ้าหน้าที่เฮ็ดมอยประเทศเนออันตรายได้เนอคันถ้าว่าลูกไปช่วยโลเลๆนี่นะมันบางด้านเขาช่วยได้ก็ช่วยช่วยบ่ได้ก็บ่ช่วยบ่ไม่ช่วยบ่แล้วไฟมันไม่เงินเฮาบ่ได้เลยลูกโอเคเด้อเท่านี้เนอ
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีก็ว่าได้เนาะอันนี้ก็ได้เพิ่นก็เตือนเอาด้วยความหวังดีอะไรพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดไปได้ จังนั้นแบบนี้พี่น้องเนาะ เมืองบาลีที่โทรขอคำปรึกษาจาก เพิ่น บ่ติดแช่มพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ เข้าใจน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะป้าป้าบ่ทิ่มดอกสาวรจนานะป้าป้า เขาอีต้นเล็กน้อยพี่น้องอนาคตเขาจักสิอยู่ไปได้กันบ่ไปซอยเพิ่นเนาะ อนาคตเขานี่ จักสิอยู่แบบใดว่าซั่นซะ การศึกษาบ่มีก็ลำบากพอแห้งแล้วพอติดยาอีกก็เลยถึงเมื่ออบรมกันให้เข้าใจกันอย่างน้อยเขาก็อยู่นำกันมาสิบปีพี่น้องเฮาคนเนาะเนาะ ทางด้าน เอฟ ซี หรือว่าทางด้านพ่อเพิ่นที่นี่เพิ่นทักมาว่าอย่า ลูกลูกเลยลูกๆอย่าเข้าไปยุ่งหลายเด้อเรื่องครอบครัวของเขาเรื่องนี้มันระดับประเทศแล้ว ก็เลยเพิ่นก็เลยเตือนไว้ว่าถ้าเฮาเฮ็ดอหย่างวูมวามวูมวามไปแล้วก็ถ้าเฮ็ดหยังผิดพลาดไป สุดท้ายก็สิย้อนกลับมาเอาโทษเฮาได้อะนะก็เลยตัดสินใจพี่น้องเนาะ แบบนี้ซอยก็ซอยในนามที่เขาเป็น สายบุญเนาะ ซอยในนามที่ ที่ในนามที่เขาเป็นสายบุญแล้วก็สายสะพานบุญนี้ บ่ได้มีเจตนาอื่นใดพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ได้แต่ว่าเว้าเรื่องกฎหมายเนาะพี่น้องกฎหมายนี่บ่มีคำว่าสงสารได้กฎหมายมีแต่คำว่าถ้าผิดคือเจ้าติดคุกถ้าบ่ผิดคือเจ้าเลาะเท่านั้นพี่น้องเนาะ สงสารขนาด เอาพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเบาลีสิอ่านเม้นสู่ฟังเด้อคลิปนี้เด้อระหว่างรอชาวรจนาฮอดบ้าน เนาะ ถ้าชาวรจนาฮอดบ้านเดี๋ยวเบาลีสิโทรถามเลย ถ้าสาวรจนาฮอดบ้านแล้วแชทมาบอกอ้ายนี่เด้อแชทมาบอกอ้ายแน่ขอบใจหลายๆ ลงบอกเพิ่นถ้าสาวรจนาฮอดบ้านก็น่าจะค่ำเติบแล้วพี่น้องเพราะว่าเราขึ้นรถกระเที่ยงแล้ว เนาะ ค่ำเติบอยู่ อันนี้ก็ได้ อ่าพี่น้องนอนหลายหลาย เอฟ ซี เพิ่นทักมาให้ความมันนั่นนี่พี่น้องให้ความแนะนำเนาะเอาก็ตอบผู้ตอบก็มีผู้บ่ตอบก็มีได้พี่น้องเพราะว่า มันหลายนะหลายแฮงบางเทื่อเฮาก็ บ่เห็นนะมันบ่เด้งเนาะบางเทื่อ ว่าบ่สร้างได้มันบ่เด้งก็มีได้พี่น้องเนาะ ถ้ามันบ่เด้งก็มี คนเฮา เนาะ เอาคนโทรเข้าเครื่องนั่นพี่น้องเนาะแต่ว่าเบาลีรับบ่ได้เพราะว่าเฮาถ่ายคลิปอยู่ เนาะ เบาเบาลีสิให้พังเราคุยกับบ่าวบอสเนาะผัวแล้วนะ เช้านี้
อ๋อเป็นจังไดสบายดีบ่ทางนั้น บ่บ่
แล้วพี่น้องเนาะ มีการว่าคู่จะจับกันอีกเนาะ <laughs> บอลี่กับยังในเหตุแต่พี่น้องมีแต่ว่าโทษช่วยตามขั้นตามตอนตามผู้ใหญ่มอบหมายให้ ทิมโลดนะทิมบ่ได้เด้อพี่น้องแจ้ง เอฟ ซี ไว้เลยว่าทิมโลดนะทิมบ่ได้ทางทีมงานเฮาบ่เฮ็ดได้ลงคอว่าซั่นซะ เนาะ อีกอย่างชาวรจนานี่ก็ เราก็ลำบากอีหลีทุกข์จนอีหลีเนาะคนไทยกับคนไทยอีหลี แต่ว่าคนเฮานี่พี่น้อง ถ้าบ่อยู่จุดของเราเนี่ยบ่ฮู้ก็มีแต่ทนโจมตีแล้ว เนาะดีแล้วล่ะที่เรากลับนะ อันทางทีมงานของเฮากับ สิบ่ได้เป็นห่วงหลายถ้าเช่าห้องให้อยู่นี่แห่งเป็นห่วงหลาย เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นว่าซื้อดินให้เราปุ๊บให้เราบ่อนใหม่นอกจากผัวเราได้บ่เพิ่นว่า ได้แล้วพี่น้องคันมีเงินเนาะ คันมีเงินน่ะได้ เอาซั่นซะ คันบ่มีเงินน่ะบ่ได้แท้เฮ็ดอีสังก็บ่ได้บ่มีเงินเด้ อ่าแต่ สัญญาณเน็ตก็อ่อนพี่น้องเนาะนั่งเว้าอยู่นี่ก็ได้
<laughs>
สัญญาณเน็ตเป็นอย่างจังอ่อนเบาลีก็บ่ฮู้ดอกแล้วแต่สัญญาณเขา
เอาเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เนาะ
เนาะพี่น้อง เราก็สรุปได้ว่าพี่น้องเนาะรอสาวรจนาฮอดแล้วเฮาสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงรอให้เพิ่นส่งมาบอกโทรมาบอกนะเพราะว่าเฮาก็ยังเป็นห่วงอยู่ได้เป็นห่วงเด็กน้อยนะ ส่งเพิ่นขึ้นรถโดยสารแล้วก็อันนั้นเบาเวียงดอกส่งพี่น้องเนาะเบาลีบ่ได้อยู่ส่งน้ำเพิ่นน้องเบาลีพาไปเนี่ยก็เลยให้เพิ่นส่งขึ้นรถโดยสาร พอขึ้นรถโดยสารแล้วก็ให้โดยสารแล้วเพิ่นเคยขี่เนาะนำเมือง ที่แรกก็ว่าสิมาส่งว่าสิมาส่งดอกว่าเป็นมื้ออื่นมันสายมื้อนี้ แล้วเพิ่นว่าแล้วเพิ่นจะกลับมื้อนี้ก็เลย ให้เพิ่นกลับมื้อนี้เฮาสิบ่บ่ขวางทางแล้วก็บ่บ่ขัดขวางอีกพี่น้องว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปหลายใด เฮาเคารพการตัดสินใจของมนุษย์ด้วยกันของคนมนุษย์คนเฮาบ่แม่นเจ้าของชีวิตของเขา พี่น้องเนาะ ก็เลยต้องได้ทำตามกฎระเบียบกฎหมายบ้านเมืองคือว่าพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ได้ เลิกเลิกซอยนี่ก็บ่เลิกดอกพี่น้องเนาะเพราะว่ามันอยู่ในจิตวิญญาณของคน สายบุญแล้วเนาะพี่น้องอาจจะกล้องบ่แจ้งในเด้อพี่น้องเนาะว่าโทรศัพท์เขาซื้อแต่ถึงแล้วอันนี้ก็แม่แอนนาดอกเพิ่นซื้อให้นะพี่น้องแม่แอนนาแม่ฮักอีกผู้นึง จะเพิ่นอยู่ไสพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นได้ซื้อโทรศัพท์มาประมาณสามปีนี่แหละสามปีที่แล้ว
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือที่เข้าใจ
ซื้อให้เฮาพอเฮาได้ใช้ถ่ายคลิปเพิ่นว่าเนาะคลิปเฮาน่ะมันบ่เป็นตาเบิ่งเพิ่นว่ามันมั่วหั่นนะพี่น้องก็เลยเพิ่นก็เลยซื้อโทรศัพท์มือนี้ให้
อืม ขอบใจบ่าวโอริเนาะที่
แต่ว่ามันก็ตกรุ่นแล้วมันก็โดนพี่น้องโทรศัพท์คู่มือนี่ถ้า
อัปเดตพี่น้องเอ้ย
มันตกรุ่นแล้วก็ต้องได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ตลอด เป็น
โอเคพี่น้องครับ ก็จบ ไปเนาะสำหรับ คลิปบ่าวโอลิ อ่า ออกมานั่ง อธิบายเรื่องราวให้ฟังแล้วก็ออกมา บอกว่า อ่าหยุดช่วยเหลือ สาวรจนานี่ยังหยุดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ดูโตนเล็กน้อยดูโตนลูกดาวพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะบ่ต้องคิดดอกคนที่คอมเมนต์ว่าว่าบ่ได้เรื่องบ่ดีจังซี่น่ะ คือคนที่บ่มักเฮาเนาะเฮ็ดดีจำใดเฮ็ดดีจำใด ก็คือเก่าแหละคนที่บ่มักเฮาน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ว่าเฮาบ่ดีคือเก่าเพิ่นบ่มักเฮาเด้ สิดีชั่วก็เพิ่นบ่มักเฮ็ดดีจน สิตายก็คือเก่าเพิ่นบ่มักพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็สิได้ขอตัวจบอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะก็คือสิได้กล่าว คำว่า สวัสดีครับและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ครับผม